สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อเส้นทางรักหลังจากนี้ Random เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ อาจมีแรงดึงดูดมีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบเจอกับความสมหวังนะคะ การทำนายดวงด้วยไพ่แบบ Random เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์แม่หมอมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเส้นทางรักหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ The Star การเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ หลังจากนี้ไปโอ้คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณเฝ้ารอมานานแสนนานนะคะหรือผู้ชายในฝันของคุณนั่นเองไพ่ The Sun ใครที่กำลังคิดอยากจะมีคู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าคู่ของคุณกำลังเดินทางมาด้วยระยะเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะไพ่ The World ความสำเร็จความพร้อมทุกสิ่งอย่างที่คุณเปิดใจเปิดหูเปิดตาที่จะมองคนที่เดินเข้ามาในชีวิตนะคะ Magician ผู้หยั่งรู้ฟ้าดินการเกิดปาฏิหาริย์เจอกันแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ไม่ว่าจะเจอกันในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเจอกันใน ไอ จี Facebook ต่างๆก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้คุณเนี่ยได้เจอเขาได้ยินเสียงเขาก่อนที่จะได้พบปะหรือได้เจอตัวจริงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยความรักมันกำลังค่อยๆก่อวอร์ดนะคะ คุณอาจจะคุยกับเขามานานแล้วแหละ คุยกันมาได้สัก หกเจ็ด เดือนแล้วก็ได้นะคะจนคุณมีความรู้สึกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยต่อให้เขาอยู่ทางไกล ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศนะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัด หรือไม่ว่าจะระยะทางจะไกลแค่ไหน แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยอยู่ใกล้คุณเข้ามาแค่คืบเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่มีความคลั่งรักด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคู่กันที่เอ่อมีความเหมาะสมกันด้วยมากๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าได้ทั้งคิงถ้วยและควีนไม้เท้า อู้หู ต้องบอกว่าความรักของคนที่รอคอยเนี่ยมันสมหวังแล้วนะคะ หกถ้วย การขอแต่งงานนะคะ หรือคนที่เขาเคยห่างหายจากชีวิตคุณไปอย่างน้อยต้อง หกเจ็ด ปีเหมือนกันแหละนะ หรือไม่ก็ หกเจ็ด เดือนก็ได้ เหมือนกับว่าเขาได้เดินกลับมาเจอคุณอีกครั้งนึงอะและการกลับมาคราวนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยก็มีความพร้อมละความรักที่มันปิ่มอะค่ะ จนมันล้นจนมันปิ่มจนมันเอ่อเนี่ย มันพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะได้ไพ่ ราชินีหรือไพ่ราชานะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่าความรักของคุณทั้งสองเนี่ยมันเติมเต็มทุกห้องหัวใจแล้วนะคะ การเฉลิมฉลองต้องบอกว่าจะมีปาร์ตี้นะคะ หรือว่าจะมีความสุขอันเกิดจากการรอคอย หรือเกิดจากปาฏิหาริย์สิ่งที่คุณได้ขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาที่คุณนับถือนั่นเองนะคะ ก็ต้องขออำลาคานทองนะคะ หรือต้องขอบายบายความโสดกันแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเจ้าบ่าวก็กำลังเดินทางประชิดตัวคุณเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ ก็เริ่มจากการก่อร่างสร้างตัวนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตนะคะ ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นทางรักจากนี้อุ๊หล่นลงมาใบแรกเป็นอัศวินไม้เท้า การฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคมากมายนะคะ ที่อาจจะเคยผ่านพ้นมาแล้วในอดีต จนกระทั่งชนะใจคุณนั่นเองนะคะ ความเด็ดเดี่ยว การมีหัวใจที่มั่นคงต่อกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความรักที่มันมีค่ามาก เพราะทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ต่างยึดมั่นในคำสัญญา ไม้เท้าเนี่ยก็คือการให้คำมั่นสัญญานะคะ การที่จะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง นั่นเป็นการประกาศผลแล้วว่าความรักของคุณเนี่ยจะกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะ ไพ่สองถ้วย ไพ่ความรัก การเฉลิมฉลอง หกไม้เท้านะคะ ช่อมะกอก ม้าที่มีผ้าคลุม หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันได้จบลงมันได้หมดสิ้นแล้วนะคะ ประสบการณ์หรือระยะทางที่คุณและเขาได้พบเจอได้พูดคุยกันมาเนี่ย ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณสามารถจะคอนโทรลนะคะ โอกาสดีๆที่มันเข้ามาเนี่ยให้เป็นไปตามแผนการหรือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ได้อย่างสำเร็จนะคะ ให้ลืมอดีตสิ่งที่ผ่านมาให้ลืมความเหงาหงอยเศร้าซึมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณจะได้พบกับคู่ทางไกล และโดยเฉพาะใครที่บอกว่ากำลังดิวกำลังคุยอยู่กับต่างชาตินะ อันนี้บอกได้เลยว่าคุณเตรียมตัวไปอยู่กับเขาได้เลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางข้ามทวีปเพื่อไปหาคนที่คุณรักและไปใช้ครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นและมีความสุขนั่นเองนะคะค่ะ เรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่สรุปเป็นอย่างไรบ้าง เจ็ดถ้วยสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การวาดวิมานในอากาศนะคะ การที่คุณอยากจะไปตั้งรกรากไปใช้ชีวิตคู่อ่ะต้องบอกเลยสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้นะคะ มันเป็นเส้นทางรักที่คุณเอาปูเอาไว้อย่างมั่นคงนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมา ทำให้เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยคุณก็จะสมหวังแล้วก็ได้เดินทางนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงการมีคนรักที่อยู่ไกลหรืออยู่ต่างประเทศ Wheel of Fortune หมายถึงเนื้อคู่นะคะ ปาฏิหาริย์หรือความรักคนรักเก่าก็ได้ The Fool อ่ะติดปีกเตรียมเดินทางได้เลยค่ะ คุณจะมีการเดินทาง คุณจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนความเป็นอยู่ การระเบิดอารมณ์การจบสิ้นจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ Temperance ประสบการณ์ใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ และเจ้าบ่าวของคุณนะคะ นั่นหมายถึงว่ากุศลผลบุญที่คุณได้ทำร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นไพ่พระหรือไพ่ฤาษีหมายถึงว่าบุญกุศลที่ทำร่วมกันมาทำให้คุณเนี่ยก่อเกิดเป็นความรักเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะสำหรับเส้นทางรักหลังจากนี้ไปก็ขออวยให้ทุกคนที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้ได้พบเจอนะคะ รักที่ข้ามน้ำข้ามทะเลได้สมหวังนะคะ ก็เตรียมเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรต่างๆให้พร้อมเนาะเพราะว่ามันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะอยู่ไกลและต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะค่ะใครที่เข้ามาฟังแล้วถ้าถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหรืออยากจะคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เป็นกำลังใจกับแม่หมอก็ได้นะค่ะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าว่าดูแล้วไม่ใช่ไม่โดดไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอันนี้เราก็ดูเพื่อความสนุกสนานและก็เป็นความบันเทิงนะคะค่ะเพราะอาจจะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงบ้างสำหรับการดูไพ่แนวทางของ Random นะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะดูโดยตรงจากวันเดือนปีเกิดจากชื่อจากลายเซ็นก็สามารถที่จะแอดไลน์แม่หมอเข้ามาได้เพื่อเป็นการดูส่วนตัวนะคะขอบคุณค่ะ